เดี๋ยวผมโหลดใน Steam นะพอผมเข้าไปปุ๊บ
เอ้ยมาแวว
จะมันจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหม Fake Human หรือเปล่าคืออะไรวะ
Force Play Jump In อะไรเนี่ย นี่กูเข้ามาตอนนี้ก็เขาเล่นกันแล้วหรือไง
มันให้ผมโหลดตัว Ubisoft ด้วยอะพี่
ต้องหรอก Fake Human เอ้ย คุณ card แมนนอนแล้วสวัสดีครับผม สุดยอด
เนี่ยมันให้ผมโหลด Ubisoft ด้วยตัวเข้าเกมอ่ะ
เออ วันนี้คุณ card แมนนอนเร็วนะเนี่ย
ไม่อยากโหลดอ่ะ
ก็ต้องโหลดหรือเปล่า ถ้ามันให้โหลดก็ต้องโหลดหรือเปล่า
ขอกู้ไอดีก่อนดีกว่ากู้ไอดีก่อน ไอดีไหนวะที่เล่น UNO ไอ้เหี้ย เรียบร้อย จำไม่ได้ด้วย สัตว์เอ้ยเสียฟรีๆเลยนะสามร้อยบาทอะ
ไม่เสียหรอก
มันบอกว่า เอา y email address คืออะไรวะ password คืออะไรวะ เนี่ยมันมันบอกว่าอีเมลผมไม่มีอ่ะได้ยังไง แล้วกูมีตัวเกมมึงได้ยังไงล่ะไอ้เหี้ย
เอากดผิดไม่กดดีล่ะเพื่อน
อะไรอ่ะ
โอ้ย
ไม่ได้ มันบอกว่า password ผมผิดอ่ะพี่
เอาขอดิขอในเมลดิ
เนี่ยแม่งปัญหาหลักเลยเหี้ยไม่รู้อีเมลไหนอะดิ
เฮ้ยแม่งวนไอ้เหี้ย เฮ้ย
บอกว่ากำลังส่งไปที่ลิงก์อีเมลและ
สัส uno ไหม
password สวัสดีคุณ card แมนอีกครั้งนะฮะไม่รู้ว่าเข้านอนหรือยัง
เขาจะไปนอนแล้วไอ้สัส
อย่าเพิ่งไปนอนดิไปปั่นจักรยานก่อน <laughs>
เปลี่ยนสีหน่อยเพื่อน
ชอบเวลาคุณ card แมน
หืมโจยรับเลย
สวัสดีคุณจอห์นซีน่าด้วยนะฮะ
ไม่มีแค่ได้ไม่สี
ไม่ว่าจะหวัดดียังไงแต่จงจำไว้ว่า
ชนะ
Syndicate is real
อาริโตเซมัส
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีจริงนะเว้ยพี่ปอนอย่าไปพูดเล่นนะเว้ยที่โดนอุ้มนะเว้ย Syndicate
เออ Syndicate อาจจะอยู่ข้างหลังมึงก็ได้นะได้
ไม่อยู่หรอกเออ
ไม่มีพัดลมอยู่ข้างหลังกูพี่ปอนอย่าโกหก
Syndicate อาจจะดักฟังคุณอยู่
มันมีจริงนะเว้ย
เว้ย
คนที่เขาไม่อนุญาตให้เราพัฒนา
องค์กรเนี่ยนะ ใช่ใช่มันมี
<laughs>
มี
ล่มแล้ว stream
นะจ๊ะ
เนี่ย
แต่จริงๆแล้ว
แต่ Syndicate อะ
มีจริงเลย
ใจเย็นใจเย็นเรื่องของเรารอหลังเที่ยงคืนไปก่อน
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพื่อนเราเนี่ยสปอนเซอร์เขาเพื่อนเราเขาสปอนเซอร์อุตส่าห์เยอะเดี๋ยวโดนถอดแบรนด์ออกหมดดูดิโลจิเทค ฟูจิทีวีโตเกียวอย่างงี้
อืม
ครับแต่ผมถามพี่ปอน
ติดเอาเองดูทรงก็รู้
อื
เฮ้ย
บันไดเลย
ม
บันไดทางไหนอะทางหนีไฟป่ะ โทษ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 
อ่า
อืมเรียบร้อย
บันไดเลื่อน
ผมถามจริงเลยพี่ปอน
บันไดนำร่อง
น้ำโคน้ำโคน้ำโค
เฮ้ยบันไดนำโชค
สรุป Syndicate มีจริงไหม
เฮ้ยมีคนเข้ามาว่ะ
มีจริงไหมวะ
เอ๊ะ
ถามคุณคามเลิฟดีกว่า
บอกว่ารอหลังเที่ยงคืนก่อน
ต้องมีอยู่แล้ว
คุณคามเลิฟเชื่อไหมว่า Syndicate มีจริง
ซิลิโกะไงใช่ปะล่ะ
พี่เชื่อนะเว้ยใจเพราะว่าพี่เคยเห็นมาแล้วกับตา
Syndicate อะนะ
ใช่แล้วเคยเล่นแล้วด้วย Assassin's Creed Syndicate อ่ะ
อืม
ใครใครก็เคยเล่นผมก็เคยเล่นซูโม่กิ๊กก็เคยเล่นพี่
หืม
เฮ้ย สมมติเมื่อกี้เคยเล่น Assassin's Creed Syndicate ด้วยเหรอวะ
เคยดิเชื่อหวยเรื่องเหอะ
นี่คุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
นั่นน่ะดิผมยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
Syndicate นี่มันหมายความว่าไงมันมีความหมายไหม
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ใจกับปอนพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไร
มันมาถึงจากหนังเรื่องหนึ่ง
หมายถึงว่าแม้อิลูมิเนติจะมีจริงหรือไม่มีจริงแต่ Syndicate เท่านั้นที่มีจริงอ่ะ
<laughs> เพราะว่า ทอมครูซเขาได้บอกไว้ว่า
Syndicate is real
ใช่ <laughs>
เหมือนอย่างที่อีธานฮันต์ได้พูดเอาไว้ว่า Syndicate is real
อืมจั่วยับ
ไอ้เหี้ยแม่งติด
โอ้ยโดน
อ่า
หนังสายลับเป็นสัตว์
ไอ้ เหี้ยโดนต่อมโดนต่อม
ไอ้เหี้ย นี่ดีว่ะไอ้เหี้ยชอบชอบชอบ
เออใครบอกทอมครูซวะอีธานฮันต์พูดทอมครูซที่ไหนอ่ะ
เออ เออผมพูดผิดผมพูดผิดอีดานันเขาได้บอกไว้ว่า Syndicate is real
เอออีไม่ใช่ไม่ใช่ทอมครูซแต่เป็นอีธานฮันต์ที่ปลอมตัวเป็นทอมครูซเนอะ
อืมก็ใช่ไง
เออเพราะฉะนั้น Syndicate is real ไง คนข้างหนังสายลับ
อุ้ย uno แล้ว
ประ
uno แล้ว
<laughs>
โอ้เรียบร้อย
ตายกูตายกูตายกูตาย
ประจัน
ไปชันแล้วเหรอ
อะไร
ไปชันแล้วเหรอ
อะไรวะไม่รู้ไม่รู้ใครพูดอะไร
ประชาทันประชาทัน
พี่แน็ก
ใครเล่น uno
ประชาทัน
ราชาทันคริส
วะน่ะ
ประชันคริฟ
พี่แน็กรู้เปล่า ว่า Syndicate is real นะเว้ย
เลียวเลยไปฉีดโบมา
คนละเลียวคนละเลียว
อืม เรียวชิมาทาเกะ
เฮ้ย
ก็อ่านเล่นกับเพิ่มอยู่แล้วเว้ยรู้ป่ะ
อืม
ไหน
อ้าวไปไหนแล้วว่าต้มเล้ง
ต้มเล้งไง
มันออกไปแล้วเล้งต้มแซ่บอะ
อ๋อ
สรุปมันชื่ออะไรวะ
เออ
เลขหก
ประชาคริส
บอกว่าเกม
ประชาทันคลิป
ประชาทันคลิป
เข้ามาเข้ามาหวัดดีแล้วก็จะไปนอนเลย
ใช่
อืม
เดี๋ยวน้องๆคิดถึง
พักผ่อนเดือนะ
เห็นยังเน็ก
เห็นแล้ววะ
สามหนึ่งสามแล้วบิตคอยอ่ะ
อ๋อไม่ทันละ
เข้าไปแล้ว
หล่นหรือขึ้น
หล่นดีครับ
เดี๋ยวมันก็
เลยยังไม่ได้
แหม
activate bit ครับขั้นที่สองเลย
เออเดี๋ยวมันก็กลับมาพี่ไม่ต้องห่วงหรอก
มึงยาวขั้นสองเลยเหรอขั้นแรกก็พอแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ครับที่ให้มันให้ส่งไอ้นั่นไงบินที่ยืนยันที่อยู่อ่ะ
ก็รู้แล้วขั้นแรกก็พอแล้วมึงเอาขั้นสองเลยเหรอ
มันก็ต้องขั้นสองเปล่าถ้าขั้นขั้นแรกมันเทรดไม่ได้เปล่าหรือเทรดได้แล้ว
ถอน ทำไมจะ ได้
เทรดได้แล้วเหรอ
ได้วะได้ดิ
ไม่ได้ดิมันมันต้องส่งบัญชีธนาคารก่อน
ได้หมดอะ
ก็ส่งบัญชีธนาคารแล้วไงขั้นแรกอ่ะ
ขั้นแรกขั้นแรกของกูไม่ได้ส่งขั้นแรกของกูมันให้แค่บัตรประชาชนอ่ะ
ถ้างั้นมึงต้องส่งบัญชีธนาคารก่อน
งั้นบัตรประชารัฐได้ไหม
บัตรประชา
ไปละ
ประชารัฐก็ได้แต่เอาไปรัดคอมึงก่อนเลยคนแรกอ่ะ
เออฆ่าไม่ให้ตายไปเหี้ยจบๆไปสัตว์
<laughs> เออ
เออ
ไม่ถามต่อดีกว่าขอบคุณครับ
อย่ายุ่งกับอีธานฮันใจกูขอร้อง
<laughs> พี่แน็กเชื่อเปล่า
ชื่อเต็มไม่ใช่ชื่ออีธานฮันเลย
ชื่ออีธานโฟโต้ฮันเชื่อกูว่า
ชื่อ ไม่ใช่
<laughs> อ่ะชื่ออะไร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 
อีธานฮันทำไมยัง
เฮ้ยไม่เอา
โอ้โหเพราะคนรักศาสนา
เอออีกทีสิพี่ปอนหลุดขำไหมตอนบวชอ่ะ <laughs>
อีธานโฟโต้ฮันเนี่ยใจ
เออผมกั้นกั้นขันแทบไม่อยู่เลย
อะไรวะ
เกมเด็กอ่อน
อะไรของพี่วะ
อีธานโฟโรฮัน
โฟโต้ฮันเนี่ยนะ
uno
คุณนึกว่าอีธานฮันแน่หรอวะ
อืมชื่อเต็มเต็มชื่อโฟโต้ฮันทำไมยังเหมือนกัน
อยู่ดีเขาก็เข้าไปเล่น uno ซะงั้นไอ้เหี้ย
อ๋อต้องหลากหลายหน่อยคุณผู้ชมจะได้ไม่เหงา
โอ้โหหลากหลายเหี้ยอะไรสัตว์เก้าเ
<laughs> แต่พี่หลากหลายเกินไปอะ
ชี
ก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือเล่นการ์ดไอ้เหี้ยเล่นแม่งใช้คำ
<laughs>
ชีวิตมีแต่การ์ด
ว่าหลากหลาย
หลากหลายหลากหลาย
แม่งทำคามเลิฟหลับทุกคืนเลยถ้ากูไม่เข้ามาทำไม
<laughs>
อีกหน่อยอีกหน่อยเปิดบอลนี่จะไม่แปลกใจเลยถ้าโชว์อาร์มา
ตามแล้วเขาง่วงอยู่แล้ว
มีหมดทั้งป๊อกเก้าป๊อก
มันไม่ค่อยสนใจ
เจ็ดป๊อกเกอร์
สวัสดีคุณแกนมาสเตอร์ด้วยนะฮะ
เขาไปนอนแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
อ้าวทำไมส่งงานเสร็จแล้วแล้วนอนหนีอ่ะทำไมวันนี้คุณการ์ดแมนนอนเร็วเมื่อคืนล่อไปซะเช้าไงกูรู้
<laughs> เขาตัดคลิปมาฝากด้วยแต่มาทำไม่สำเร็จ
คุณหนุนโพแดนเนี่ย
เออ โดนไปแล้วคุณ card แมนร้อยกว่าบาท
เหี้ยแล้วกูสมัครอีเมลไหนวะกับ UNO เนี่ย
สมัครอีเมลก็ได้ก็สมัครอีมดอีเมลอี
เราจะ
อืม
มาอู
เว็บไซต์ให้เอี่ยมเลยนะฮะ
อีเห็นอะไรเงี้ยนะครับผม
ไม่เล่นนะอย่าเล่น ไม่เล่นนะ
อืม
หลบลบทิ้งด้วย อยู่ดีซักไอ้สัตว์
วิ
เฮ้ยเขาบอก I shave my hair because don't care my heart เขาบอก
เฮ้ยโกนเลยเหรอ
ไอคัทไอคัทไอคัท
<laughs>
แล้วทำไมหวยมาออกที่กูเนี่ยอ่า
คัดไม่พอหรอไอ้เหี้ย
อามองอัดนะ เอา
โอ้
ขำอ่ะไปนัวไปนัว
แต่มองอัดก็เล่นไม่ได้อีกอะ
นอนดีกว่า วันหน้าแล้วก็นอนดีกว่านะ
เล่นในสมาร์ทโฟนได้
อ๋อข้ามแพลตฟอร์มได้อะ
ได
ได้ ้
จริงหรือเปล่าครับ
จริงสิเครป
จริงหรือไม่
แต่อาจจะไม่อยาก
ที่คุณ
อ๋อ
อาจจะไม่อยากใช้สมองกันมาก
กูโควิดนะเว้ยพวกมึงไปตรวจกันด้วยนะเว้ย
อืม
ใช่เหรอ เอาจริงไหมเนี่ย
กูไม่สบายอะตอนนี้
ทำอะไร
มึงอ่อนแอไง
ทำอะไรผม เอออ่อนแอว่ะ
มีน้ำมูกแล้วก็ไอเหี้ย
โอ้โห
มีน้ำมูกแล้วก็อะไรนะ
อะไรนะ
ไอเหี้ย
ไอ
ไอเฉยๆ ไอแห้ง
เออเหี้ยแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยชอบไอ้เหี้ยคนที่ชื่อกาเมน
ถ้าจะ ถ้าจะ
เลาส์ว่ะ
ถ้าจะถ้าจะเป็นไอเฮียเนี่ยก็เป็นไอเฮียให้มันครบๆด้วย
No.
ไอเหี้ยตู่
เออเน้น
อะไร
ภพธรไอสัตว์ร้องเพลงไม่เพราะไอ้เหี้ย
เข้าไป
อืม
อ๋อ
<laughs> ไอ้เหี้ยน่าสงสาร
พี่ตู่เขาอาจจะนอนน้อยไง
ตู่ภพธรนะพี่รู้จักไหม
อืมจัวหกอีก
นพพล
อ๋อ
ไอ้มึง
อ๋อพี่ตู่นพพรชำนิอะนะ
เออ
พี่ตู่นพพลชำนิชื่ออะไรนะ
นพพร
ขอบพระคุณ
พร
ลุงทำนี้
ภพพร
ชัย
นพ
ไอเหี้ยตู่ เล่
มา
ยาย่า
เนโชเนเด นะเจกันนะกะเตกะปิจิมัน
เนี่ยรู้จักตามุยคริเหรอ
แต่มุยคริที่ร้องเพลงให้ซึมดิ้วไง ไม่ใช่
นี่อย่างมั่วเลย ทำเริ่มถามจริงปะเนี่ย ไม่สบายจริงครับ
จริงเรื่องอะไรวะ
แต่ไม่รู้ว่าโควิดจริงหรือเปล่า
มึงแพ้อากาศไง
คามเลิฟไม่ได้เจอพี่แน็กคุณคามเลิฟแม่งจะวิตกกังวลทำไมวะ
มันติดทางสายแลนได้
<chuckles> เออ
อืม
สนิทกันทางเข็มไง
ที่เรา ที่เรามารวมตัวกันตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราจะปลอดภัยอะไรรู้ป่ะ
ไม่ใช่ไง
ใช่เหรอทำไมถึงไม่ปลอดภัยวะพี่
เอออยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนตีสี่ตีห้าเนี่ย
จริง เชื้อมันสะสมนะเว้ย
อืม
อันนี้ไงมีคนบอกอยากเห็นเบบี้โยดาแบบ
ใช่
on set
จัดไปพี่แน็กจัดไป
ฮะเบบี้โยดาในออนเซ็น
เออทำเหี้ยอะไรก็แล้ว
on set on set
แต่
ใจเย็นใจเย็นกัน
เนี่ยแม่งทำน้องเป็นหุ่นยนต์ได้ไงวะทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง
ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทิพย์
<chuckles> ไม่ดูสายฝนด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนบุหรี่ไอ้สัตว์ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เชื่อเชื่อไหมว่าถ้าถ้าถ้าลงประมูลแม่งมีคนเอาแน่นอนเลยเบบี้โยดาตัวนี้เนี่ย
ยูนบะหมงอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลบหลู่ท่านศาสดา
เออหยงบัสเตอร์นะเว้ย
ไม่ได้ลบกูไม่มีอย่างลบ
อืม
แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่มีใครเรียกน้องเขาในชื่อของน้องเขาอีกเลยนะครับผมแม้ว่าจะรู้ชื่อจริงน้อง
เชื่อนะ เอาเงียบเลยเหี้ย โกรกูไง
ไม่มีใครเรียกน้องเขาว่าอาเรโกกุเลยนะฮะ
อืม
เอ้ย
เย่
โกคูโกคู
มึงแลกกับกูคืนทำไม
น่ากลัวนะคืออะไรวะไทม์เลิฟช็อตไหน
นักกลนะไงความเลิฟบอก รักน้องจริง
อ่านช้าแล้วแม่งตามไม่ทันว่ามันน่ากลัวนะช็อตไหน
อย่าทิ้งน้องนะ
เคปบะบะ
ไม่คะคุณพี่
เพลงอะไรวะ
อืม
เชฟสเลนเดอร์
อย่างเมาเอาแล้วใจติดไปเรียบร้อย
เออเหี้ยติดผ่านทางสาย
แลน
สายสัมพันธ์อะไรวะโทษโทษวะเหี้ย
แลนแปลว่าเหี้ยนะวะ
โอ้
มันดึกแล้วมันดึกแล้วไง
แลนแปลว่าเหี้ยนะ
ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแลนไม่ใช่ตัวแลน
อ้าว ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
Land and House Land and House
เออแปลว่าเหี้ยอยู่ในบ้าน
<laughs>
ได้เหรอวะ
เอาแลนแอนด์เฮาส์ไง
เหี้ยไพ่มันหมุนไปหมุนมามันก็เพลินเหมือนกันนี่หว่า
เพื่อนเดียจะหลับแล้วเนี่ย
เออ
Netflix Day ดีกว่าวันนี้ไป
จัดไปจัดไปไม่ได้จัดไป
เออดูนี่ดีกว่า Mother Gamers Gamer Gamer
ละเมิดป่ะถ้าเราทำเนี่ย
เฮ้ยวันนี้มามาวันนี้นี่หว่า
มาสเตอร์เกมแม่เกมแม่เกมเมอร์
เออเดี๋ยวไปนอนดูไปนอนดูเกมเมอร์เกมแม่เกมแล้วคุณแม่
ไอ้แย่เม็ด
อืมแอดแอ
<chuckles>
<laughs>
แอแอ๊ด
เอ็ดแอ
<chuckles> เพลงเหี้ยอะไรวะ หนังเหี้ยอะไรวะ
เปิดเพลงฟังดีกว่า ตรงนี้ก็ต้องเปิดเพลงฟัง
อยากจะดูหนังเรื่องมู่ลุงนะครับผม
มู่หลาน
ไอ้เหี้ยมันก็ต้องมีหลานมีลุงเหมือนกันแหละ
เนอมันมีหลานมันก็ต้องมีลุงมาก่อนอยู่แล้วถูกแล้ว
ถูกต้องลุงพล
มี
โอ้
ลุงพล นอนน้อยแต่นอนนะ
<laughs> ไม่ดังแล้วเหรอวะ
ไม่ดังแล้ว
โอ้
ไม่ดังเงี้ยอะไรตน
ตนเก็บไปแล้วมั้งเนี่ย
เออ ล่าสุดนี่คือเจอเครื่องดักฟังในรถตัวเองนะเว้ย
อืม
คืออะไร
เขาไปดูรถเขาแล้วก็เจอเครื่องดักฟังในรถเนี่ย ก็เลยฟ้องตำรวจ
ลุงพลกับป้า
นี่เอาจริงหรือเอา
บอกว่า
แต๋ว
ฮาวะเนี่ย
ฟ้องตำรวจบอกว่าผมโดนดักฟังครับ
ป้าแตนป้าแตน
ทำไมพูดถึง
อ๋อ
ป้าแตนป้าแตน
ลุงพลแล้วต้องนึกถึงพลพลตลอดเลยวะ
ป้าแตนป้าแตน
อยากเป็นป้าแตน
ป้าแตนหรือป้าแตนวะ
ป้าแตน
โอ้อยากเป็นป้าแตน
เพลงเหี้ยอยากเป็นป้าแตน <chuckles> เป็นป้าแตนกูเป็น
คนเดิน
ไม่เคย
ป้าแต๋วดีกว่าไอ้สัตว์
ไม่เคยฟังเหรอวะเพลงมันเฟี้ยวด้วย
แต่กูชอบเพลงนั้นมากกว่านะ
อะไร
ไอ้นักซุนซุนยานะอะไรอะไร
ยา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  ยายา
ไม่ชอบไอ้นักซุนย่า
เออมึงไม่ชอบไอ้นักซุนซุนยานานานา นาวะใครไฟเซนมาลิกไว้สัตว์ แฟนมันธุ์แท้ลุงพลเนี่ยมึงอ่ะคำเลิฟบอกว่ามึง
ไม่ใช่ไม่ใช่กูแค่ดูผ่านๆในข่าว
แอะ
คนเดิน
มันอะไรไอ้นักข่าวมันเก็บเส้นผมลูกลุงพลไปด้วยนะเว้ยบอกว่าเอาไปเป็นพยานหลักฐาน
Bad day bad all day bad all day
โอ้
อืม
เปิดไอ้นักซุนซุนย่าดีกว่ากูว่า
เดินสวอสลอ
อ้าวไอ้เหี้ยเพลงนี้เพลงของเซนเหรอวะกูฟังตั้งหลายรอบแล้วกูไม่รู้
เอ็นักซุนซุนย่ามา
ไม่ใช่ไง
ใช่เลย
พิวโลทอล์กไง
เพราะ เพราะด้วย
คุยกับหมอน
เออ คุยกับหมอเนี่ย
อะไรนะชื่อเพลงเหี้ยนะ
คุยกับหมอเนี่ย
คนเหี้ยอะไรคุยกับหมอนวะไหน
ก็พิลโล
ชื่อมึงเหมือน
ฟังเลย
ทอล์กไง
พวกมันลงไปคุยกับรากมะม่วงยังไงไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย
ชื่อเพลงเขาชื่อเพลงเขา
ก็ pillow มันแปลว่าหมอน
หมอนพูดได้หมอนพูดได้
อ๋อหมอพูด
หนังเหี้ยอะไรคุยกับหมอน
ลงไปคุยกับหมอน
เรียบร้อยจบไปสัตว์ที่ชนะไอ้เด็กเหี้ย
คุยกับหมอนไง
ไอ้เหี้ยเหมือนรากมะม่วง <chuckles>
หมอนอาจจะเป็นชื่อคนไงเจ๊หมอนอะไรเงี้ย
อ๋อคุยกับเจ๊หมอน
เออ
สาบานไหมว่ามึงไม่ได้คิดว่าคุยกับเจ๊หมอนหรอก
<laughs> เอ็นักสุดๆเนี่ยมา
สาบานไหม
สาบานไปก็ตายฟรีไอ้สัตว์
ฟันฟัน